เริ่มอ่ะโอ้โห ตอนนั้นผมอัดคลิปแล้วไม่มีเสียงพ่ออ่ะขออภัยด้วยแล้วต้องอัดคลิปใหม่ ใครมันหลุดในตู้เย็นเนี่ย
หลุดเอ้าอะไรวะ
เอ้าเพื่อนหลุดเหรอ
ไม่ได้หลุดแต่มันไปอยู่ในเนี้ย
ไอ้ลูฟี่ไอ้แกตาย จะเป็น murder ครับ
ฉันเอ้าฉันหลุดเอ้าคืออะไร
ผมคือ murder ครับ เมื่อกี้ผมอัดคลิปมีเสียงพ่อนะครับ
อืม
ตาย ตายหนึ่งแล้วตายหนึ่งตายหนึ่ง ไม่สงสัยบิตเตอร์บิทคนนี้เลยเหรอ ทำไมต้องหนีบิตเตอร์บิทคนนี้เป็นคนรวยฉันเป็นคนรวยนะ What did I do?
ไม่ทันก็สวยแล้ว
ไม่ทัน ไม่ แค่ตายจ้ะ แค่ตาย
โดนดิ
ไอวีนย โอเค ขออภัยด้วยที่พูดคำหยาบ ตัวปักละ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เมื่อกี้อัดคลิปแล้วจะหยุดคลิปว่าจะเป็น murder แต่ว่า
อยากเลย อย่ามาตั้งได้ไข่อันเนี้ย
เพื่อนบอกให้ปิดคลิปเฮ้ยได้ไข่นี่เหรอเพื่อน
ไข่เงินเนี่ยแล้วมาตั้งจะกดมันกดไม่ได้
อ๋อเพื่อนมันต้องได้สองไข่
ได้สองอันหรอ
อะ เสียใจด้วยนายต้องได้สองไข่ โชคดีที่ได้ไข่มา
อะไร
ได้ไข่เงินมาแต่ว่าไม่โชคดีกันไม่ได้ถือไข่ <laughs> ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ ทุกคนครับเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ ผมไม่ดังจริงๆเลย TikTok ผม บิดช่องนะนะ บิดช่อง แบบไม่ทำคลิปเลย ไม่คิดถือเลย แบบเหมือนมีด
โอ้โห
บิดช่องนะครับแต่ YouTube ไม่บิดนะครับบิดไม่ได้ เพราะอยากได้ลูก เพื่อนต้อง YouTube ต้องเปิดการมองเห็นนะเพื่อน ไม่นั้นเราจะตามบ้านนายเนี่ย ไม่จริงหรอก เอ้ย ตอนนี้มันมืดแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วเพื่อน
ทุ่มทุ่มเท่าไหร่
ประมาณ
4 ทุ่ม 50
4 ทุ่ม 50เพื่อน <laughs> เมื่อกี้เสียงอะไรนะเพื่อน เดี๋ยวไปสนใจไป ถ้ามีเสียงอะไรก็บอกไปว่ามาก
ได้เพื่อนเลย
ๆขอไปมากๆ ทางไหนนี่คือจบเลยมั้งดราม่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนนี่ตามเราตลอดเลย ทำไมไม่ฆ่าเราด้วย
ไม่ได้เก่ง
ฉันคนเนี้ย <laughs> ไม่ได้บิน
ตามเก็บไอ้นี่
อ๋อในตาเหลบอ่ะ
ว้าย ที่ไหนกันนะ
ผู้ใดก็คือฉันเอง ฉันบิน
เดี๋ยวละ
ใครบิน
ไม่บอก
วัด
อุ้ยยิงตามหลังอยู่เลย
ตามหลังครับอาย
อ้า อ้า
เกือบโดนไข่จ้า
ใครเป็นเขาลง
ความสดใส
อ้าวพี่เหรอ
สายลุง ใช่ไงบิดพัดลม มืดๆแล้วผมว่าผมทำไม นี่คือห้องลับ จะไปดู อุ้ยมาทำไมเนี่ย มาทำไมเดียวแมว มาทำไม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  เอ้ยนี่คือห้องลับนะครับ เจ้าหมอนี่มันเกะกะมากๆอย่างนั้นมันน่ารัก แต่มันเกะกะ
ยิงคนเป็นมีด
โอ้โห จอแตก เฮ้ย TikTok ไม่ ดูมันไม่เบิดมองเห็นการมองเห็นมีแค่ TikTok อันเดียวเอง อันเดียวต้องสามหมื่นอันละมุงเนี่ยเอ้ย เฮ้ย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  อะไรเอ้ย ลืมดูเพื่อนเราดิอ๋อเพื่อนเราตายตั้งนาน ตัวดีเพื่อนตัวดีเพื่อน เรานะ
กระโดดกระโดด
กระโดดเพื่อน อ่ะกระโดดกลักกลัก กลัก กลัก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 คลิปมัน พอสั้นอยู่มั้ง เมนคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ใน TikTok นะไม่ใช่ YouTube เขาบอกว่า ต้องอัดคลิปสั้นๆถึงจะมีคนดูเยอะ ก็อีกแล้ว อะไรอ้าว
เป็นคนดีแหละ ดี 100%
จริงดิ
จริง
ฉันจะตามนาย
ตายก็โดนฆ่าตามก็โดนฆ่า ถ้าฉันพูดเลย
<laughs> โอเคเขาคนดีจริงๆเรารู้แล้ว
วิ มีคนตุย
พอ เขาอาจจะออกเกมก็ได้อาจจะกดตาย ก็เป็นได้ ไม่มีใครดีเลย ใครดีนี่คง ไปซื้อเค้กได้เลยเรียกไปทำอะไรได้แหละ เพื่อนบิดไข่ เปิด สักมาเอ็ก ไข่เต็มที่ เก็บแต่ไข่เต็มที่เลย เราจะเก็บไว้จะเก็บไข่ไว้15 16มีคนนอนตายเลย
วิ
นั่งตายอ่ะเขานั่งตาย
หมาเป็น
เขามาเป็นเหรอ แมวหรือหมา ที่นี่มีแต่แมวนะไม่ใช่หมา
หมา
ที่นี่มีแมวนะไม่ใช่หมา
หมาเป็น
ที่นี่เป็นแมวนะ แมวเป็นนะ
มันก็อยู่ใกล้หมานั่นปะ
แมวเป็น
ใช่แมว
อ๋อ ไม่เห็นหมา หมาอยู่ไหน
โดนฆ่าสักพักโดนฆ่านอกกระจกกระจกแตก
พี่หาดีหาดี ไปเราต้องอยู่นี่เอาไหม
อดีตใช้ชีวิตอยู่นี่ เก็บเหรียญทั้งปีทั้งวัน เก็บเหรียญเท่าไหร่แล้ว
เกมนี้แค่10 นาทีพอดีไหมเพื่อน
5 นาที
5 นาทีนี่เบียนาทีแล้ว <laughs> ต้องลบคลิปแล้วโหลดใหม่ใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
คิดว่า15 นาทีตามอ่ะ
ปิดเดอะบีทก็ตา จะโบดแล้ว เล่นโทรศัพท์เยอะก็ไม่ได้นะเพื่อน สบาย
ไม่ชอบโกง
เฮ้ยมีศพอยู่นี่ปะ บ่มี ทำไมมันสนุกจังเพื่อน แล้วใครตาย แล้วใครแล้ว murder ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะเพื่อน murder ก็กระจอก
มีคนตาย
แต่เขาตายไม่ทราบสาเหตุไงล่ะนี่แบบชิ่งเลยฮะ เนียนจังวะ นายบอกว่าหมาฉันบอกว่าแมว จีจีจีเปิ๊บปีหน้าฝอยเนี่ยที่ก็ได้ แอมเบอร์นี่ก็ได้ดีและตาบีจูเนอร์เชนี่ได้เด็กกันฝอยนะ โห ใช่ นายเป็นมีเหรอไอแมว นายดูไงเป็นหมาฉันดูเป็นแมว
ตำรวจ
murder แค่รอบเดียว innocent ตั้งหลายรอบ ติดๆนี่สบายจริงๆงั้นตอนนี้จบก็คือจบเลยนะเพื่อนนะ วิดีโอนี้จะ
ต้องสบายถึง
ขบตาน้ำหน่อย
ต้องสบายถึง
เราชอบเป็น10 นาที20 นาที
อันนี้มีที่พูดว่าขอบตาดำ เลย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god อีดีดีตาลาตาตุย
เฮ้ย
โอ้นายฉันรู้ว่าเจอไข่
เออ
แต่มันดาบเพื่อน เอ็มมันเขียวเขียวเขียวเพื่อน โอ้ย มีคนนอน บินศพ การฆาตกรรม มา นายตายเหรอ ไม่นะ เพื่อน ทุกคน เพื่อนเราตาย จ้า จบ จะทำสิจะทำ เราต้องปิดแบบนี้นะ ปิดตรงไหนดี <laughs> ปิดหน้าเพื่อนแล้วกัน บิด <laughs>